เรียเขาหรือเรียับ้างจะเอาไม่ละได้นะได้นะได้ได้ใช่ได้พี่เอ้ามันมีรอบสองจากหย่อดแล้วก็เอากลับบ้างวันนี้เป็นบ้านของพี่วันหน้าเป็นบ้านของผมมาเดี๋ยวพี่วัดจะเจออะไรด้วยกันพี่สำหรับเกมของเราในวันนี้ไม่ยากเลยจริงๆแค่ทำให้คู่ของคุณหัวร้อนนั่นเองคู่ต่อสู้นะคู่ต่อสู้ของคุณหัวเราะก็จะมีการทำทั้งหมด3ระดับด้วยกันเริ่มจากเบาๆด้วยคนนกแสดงหน่อยดิฮะ เป็นยังไงฮะทำที่สองทำหน้าตลกให้เขาหัวเราะนี่หน้าตลกแบบนี้ส่วนขั้นตอนที่สามนั้นจั๊กจี้ไอ้เต็มที่เลยนะคะทำยังไงก็ได้ให้เขาหัวเราะใครหัวเราะเร็วที่สุดคนนั้นแพ้อ้าวถ้าพร้อมแล้วนะคะคุณจะเก็บไวรร่วมในการและองโทนเอาดิเอาหัวเราะอย่ังครับยังอยัางยังไม่น่าย่งไม่น่าอย่งไม่น่าแก

เได้เอาอะไรอ่ะาเขาเก็บน้านอไม่ได้เก็บอันนี้ถอโอล้อไหเนี่ยโอล้อะอ่ะนี้หนำผิวน้ำหรือเปล่าอันน้ะเห็นฟันได้ยังอ๋อเป็นเห็นฟันอได้ผมมือดวย้าด้วยอ่ะ หน้าฝากลงนะให้ฝากดขึ้นอยากจะรอเพออกันเลยะแทงข้างหลังทะลุหับใจเลยพร้อมไหมคะพร้อมไหมคะโดนแล้วย้องจิเลยจริงเลยครับโดนเลยนะมแล้วก็ไม่องใช้ขนไข่ให้ขนลกใช้ยาจะดีกว่า อันนี้งแทงสวนขึ้นหรืออะไรเงี้ย นอนช่วยด้วยดิมองอูอเเดี๋ยวข้างล่างจัดการโมดข้างในมีอะไรบ้าง Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những เพิ่งเหวะไ้มึงยัง้ึงยังไม่ไ้นเลยมึงต้องโอนานสะแล้วมันดเหอผมเป็นนทีอะเห็นไหมมีเวกันคุณไม่สามารถจริงเหรอเนี่ย

ハハハハ าาถือว่าทีมพี่พอลอยชนะไปเลยนะเนี่ย